บทเรียนจากการตกบันไดในวัยไม่เด็ก สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับคุยกันหลังยิม Self Talk the Series ค่ะ พอดแคสต์แนว Variety ที่เราจะมาพูดคุยกันกับทุกคนหลังจากที่เราออกกำลังกายที่ยิมเสร็จ ในหลากหลาย topic ฟังง่ายๆ สบายๆ ค่ะ episode นี้นะคะ เราจะมาแชร์บทเรียนที่เราได้รับจากการตกบันไดในช่วงต้นปีนี้ของเรา ซึ่งก็เป็นตอนที่เราถึงจะไม่ได้แก่มาก แต่ก็อยู่ในวัยที่ไม่ได้เด็กแล้วนะคะ มีอะไรบ้าง เราลองไปคิด แล้วก็ list มาเนี่ยได้ทั้งหมด สิบ ข้อ ลองฟังกันดูค่ะ หนึ่ง สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องจริงค่ะ คนเราเนี่ยมักจะเห็นคุณค่าของสุขภาพ ก็ต่อเมื่อเราเจ็บป่วยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย สุขภาพสำคัญกับเราตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงชีวิตไหนก็ตาม สุขภาพเป็นพื้นฐานและปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราไปทำอย่างอื่นในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอง พอโตแล้วอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย การบาดเจ็บก็อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายและหายช้ากว่าสมัยเด็กนะคะ อย่างเช่น ตอนเด็กๆเนี่ย เราก็อาจจะมีหกล้มหรืออะไรต่างๆ ก็รู้สึกว่าจะหายง่ายกว่าตอนที่โตขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้พอเป็นอะไรปุ๊บเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาและแผลต่างๆก็หายได้ยากกว่า สาม มีสติอยู่เสมอไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม อย่ารีบ อย่าลนลาน มีสติในการใช้ชีวิตประจำวันค่ะ แม้แต่พวกเรื่องง่ายๆ อย่างเช่นการเดินไปไหนมาไหน เพราะถ้าไม่ระวังเนี่ย ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆ การมีสติจะช่วยลดอุบัติเหตุต่างๆได้มากเลยนะคะ สี่ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญในเวลาที่เราลำบาก คอยให้กำลังใจตัวเองค่ะ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้ หรือถ้าโชคดีเราอาจจะได้มันมาจากคนรอบข้างค่ะ อย่างเช่น ครอบครัว เพื่อน การมีคนรอบข้างที่น่ารักและก็เข้าใจเรา ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ไม่ยากนักจริงๆนะคะ ห้า การทำ ไอ เอฟ หรือว่า Intermittent Fasting ต้องดูให้เหมาะสภาพร่างกายและการใช้พลังงานในแต่ละวันของเราด้วย อย่างเช่นถ้าเราออกกำลังกายหนักหักโหม แต่เราทำ ไอ เอฟ ยาวๆ นานๆทุกวัน แบบนี้ร่างกายอาจจะไม่ไหวนะคะ ถ้าเรา ไปเดินหรือว่าเดินลงบันไดโดยที่ไม่ได้ระมัดระวังด้วยเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุและตกบันไดได้เหมือนกัน หก เมื่อต้องพัก ก็ต้องพักอย่าฝืน เพราะมันอาจจะทำให้ใช้เวลาเยียวยานานขึ้น อย่างเช่น ถ้าคุณหมอบอกว่าเราควรหยุดออกกำลังกายก่อนสักหกสัปดาห์ มันอาจจะรู้สึกยากนะคะสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายเป็นประจำอย่างเรา แต่เราก็อาจจะต้องทำเพื่อไม่ให้มันบาดเจ็บมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ เจ็ด การวางแผนทางการเงินในด้านสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการออมเงินในรูปแบบต่างๆ การทำประกันอุบัติเหตุหรือประกันสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ช่วยลดค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะคะ ถ้าเราอยู่ในสถานภาพที่สามารถทำได้ ก็ไม่เสียหายที่จะมีไว้ใช้ในยามจำเป็นนะคะ แปด อาหารจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหารสูงในปริมาณที่พอดี ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นได้ เก้า อย่าลืมให้ความสำคัญกับการนอน การนอนหลับพักผ่อนเป็นเรื่องสำคัญนะคะ การนอนหลับที่ดีและเพียงพอ ช่วยให้เราผ่อนคลายแล้วก็ช่วยลดความกังวลอะไรต่างๆไปได้มากจริงๆ สิบ จงรู้สึกขอบคุณ ถ้าวันนี้คุณยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ยังสามารถใช้ร่างกายออกกำลังกาย เดิน วิ่ง กระโดด ว่ายน้ำ หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆเนี่ยได้อย่างเต็มที่ จงรักษาและก็ถนอมการใช้ร่างกายของคุณเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุไหน เพราะสุขภาพร่างกายคือ asset ที่มีค่าอย่างยิ่งในชีวิตของเราค่ะ และมีเพียงตัวเราเท่านั้นที่จะดูแลมันได้อย่างดีที่สุด ต้องเริ่มจากตัวเราค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบนะคะ เราขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังบาดเจ็บ กำลังไม่สบายจากอะไรก็แล้วแต่ ขอให้คุณหายไวๆนะคะ ถ้าคุณชอบเนื้อหาของเรา ฝากกด subscribe พวกเราได้ใน YouTube ช่องคุยกันหลังยิม และทุกช่องทาง podcast streaming ที่คุณกำลังรับฟังอยู่นะคะ และฝากกดติดตามโซเชียลมีเดียของพวกเราใน Instagram Facebook และ TikTok เพื่อรับชมภาพประกอบหรือข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับ episode Behind the Scene ในซีรีส์ต่างๆ และเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดอัปเดตจากพวกเราก่อนใครนะคะ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคน แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ